สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาก่อไฟนะครับพอดีแก๊สหมดนะผมจะมาทำกับข้าวนะครับพอดีแหละมาดูผมทำกับข้าววันนี้นะครับ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะครับ ก็เลย จะมาก่อไฟให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเนี่ย เผื่อใครไม่เคยเห็นนะ ครับ แก๊สหมดก็เลยต้องจำใจก่อไฟแบบนี้นะครับ ใครที่ก่อไฟไม่เป็นก็มาดูได้นะครับ ว่ามันก่อกันยังไงก็หา เศษไม้นะครับ เขาเรียกว่าไม้อ่อยไฟ เอาตะเกียบ เก่าก็ได้นะครับ เพราะว่าทำมาจากไม้ไผ่นะนี่ แล้วก็มีถ่าน นี่เขาเรียกว่าเตาถ่านนะ พอดี ไม่มีอะไรกินนะครับ ทำกับข้าวกินเอง วันนี้ ผมจะทำข้าวต้มนะครับข้าวต้มแบบ กินง่ายๆ นะครับ แค่นี้มันก็ติดแล้วครับเนี่ย มันก็เอาฟืนใส่ไปเลยได้เลยถ่าน ใครมีถ่านก็เอาถ่านใส่ นะครับก็ก่อไฟ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันอ้าวเวลาผ่านไป10 นาทีไวเหมือนโกหกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเอาน้ำ จะเอาหม้อนี่ครับนี่ ใส่น้ำเปล่า ต้มก่อนใส่ไปแบบนี้เลย พอดีผม มี เนื้อหมูอยู่ ถุงหนึ่งนะครับ มีกระดูกหมูอยู่ ก้อนหนึ่งเราก็เลยจะเอามาทำ อาหารกัน เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนครับครับตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับมาดูนะครับ ผมได้ใส่กระเทียมเข้าไปด้วย ประมาณ 2-3 อันนะครับ แล้วก็จะใส่เนื้อหมูลงไป เป็นกระดูกนะครับนี่เป็นกระดูกหมู ใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็จะใส่เกลือลงไปอีก เล็กน้อยนะครับก็จะใส่เกลือนะครับลงไปอีกเล็กน้อย ใส่ไปแบบนี้เลย ปิดฝา หม้อไม่มีครับต้องเอาฝาแบบนี้เอานะครับดัดแปลง ครับ ไม่จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปด้วย แบบนี้ นะครับ แล้วก็จะใส่ พริกไทยนิดหน่อย แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็เราก็ต้มทิ้งไว้ สัก30 นาทีก็ได้นะครับ ใส่นี่เข้าไปด้วย นะครับ30 นาทีผ่านไปผมก็เลยเติมน้ำมันลดลงนะ แล้วเรามาทำการใส่หมูเข้าไปอีก นี่ ใส่แบบนี้เลย ก็คนนิดหน่อยครับ แล้วก็ผมก็ได้นำเอาข้าวเนี่ยมาใส่ เป็นข้าวหุงธรรมดานะครับ ก็คนเลย เป็นข้าวต้มแบบ ทำง่ายๆนะ <laughs> ต้มมาสักพักก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วชิมดู ขาดอะไรไหม โอเค เดี๋ยวเรา มาใส่ถ้วยกัน นี่ก็เสร็จแล้วครับ ก็มีผักอันนี้ เรียกผักอะไร ขึ้นช่ายนะครับ หอมไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ใส่ไปแบบนี้เลยครับ ผมกินแค่นี้ก็พอแล้ว กับพริกนะครับ พริกผงก็ไม่มีอีกใส่แบบนี้เลยครับ นี่ มือเลย แล้วก็ปรุงเลยครับ ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาตามใจชอบเลย ผมใช้พลังงานเยอะ ใส่แบบนี้เลยผมกินแบบนี้เลยนะ พริกไทย ใส่ <laughs> น้ำปลาเล็กน้อย โอเคกินกันครับ โอเคครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ กินตามมีตามเกิดไปนะครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับบอกไว้ก่อน นี่ครับ นี่ครับ